ออกคำสั่งได้ไหม
ชื่อน้องอะไรนะ
อันนี้ชื่อน้องใช่มิกิส่วนคนนี้ชื่อโอโซนกับมินตาเป็นคู่จิ้นกัน ลอยด้วยกัน
นำเสนอโดยน้องเกลลี่ เกลลี่จะมาลอยธงเอาเกลถือมาในธีมชุดไทยสีม่วงเอาถือไว้ดีๆนะคะเอาถือไว้นะคะ ถือไว้ครับ ถือไว้เอ้ยเก่งเก่งโอ้คือมีแต่คนเก่งๆวะอ่ะยิ้มหวาน ตรงโละตรงโละตรงตรงโตมาดงมาดงมาเด้ง ถือไว้ค่ะถือไว้อย่างนี้นะคะ เก่งมากเลยมินตามินตามินตาโยโย่วันนี้วันลอยกระทงคุณครูจะพานักเรียนมาลอยกระทงค่ะเด็กๆมาลอยกระทงนะคะ น้องเกลจะไปลอยกระทงไหมคะ เกลเกลตื่นหรือยังลูก ไปนั่งยืนลงดิ นั่งลง นั่ง เอามานั่งข้างหน้าแล้วถือไว้นะเกลนั่งลง
ถือไว้ถือไว้ นั่งลง
ทำไมปล่อยกระทงลงน้ำ โอเค
อาเกลปล่อยเลย
ลอยกระทงแล้ว เกลก็ปล่อยแล้วเหรอ
น้อง
น้องมินตราปล่อยกระทงลอยน้ำแล้ว โอโซนปล่อยกระทงลอยน้ำนะครับโอ้ย
ลอยแบบนี้ด้วยทำแบบนี้ด้วย
วิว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 สนุกไหมสนุกไหม เกลสนุกไหม ฮะเกล เกลสนุกไหมนี่เกลเล่นน้ำแล้วนี่เห็นไหมโดนสบายเลยนี่โดนสบายเลย โดนมินตาเลยโดนมินตาเลย มินตาลอยกระทงดองดงดองดงเลยกับมินตาเปียกหมดเลยลูกปล่อยมินตา มิกกี้จะลอยกระทงแล้วเอามิกกี้ลอยพร้อมกันเลยลอยพร้อมมินตาเลยอ่ะ
หนึ่ง สมายพร้อมนะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง สามโอ้ มิกกี้กลัวกระทง
ตบมือตบมือตบมือ
เอามิกกี้ลอยไหมมิกกี้ลอยไหม เอาใส่ลอยไหมลอยไหมลอยไหมมิกกี้
มิกกี้ลอยใหม่นะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็ม
เก่งมาก
ตลิ่งเย้จะเอ จะเอ เอาลงเลยมิกกี้ เออบอแมนนี่นี่นี่ สาวน้อยกระทงเหียน ว้ายกระทงไปหาใครนี่กระทงไปหาใครนี่ กระทงไปหามินตาแล้วไปหาพิสมาหรือยังนะ พิสมากระทงมาลอยแล้ว เอาขวกน้ำให้กระทงมันไปแล้ว
ออกมาแบบนี้
ทำอย่างนี้พี่สมาทำอย่างนี้
เอาอย่างนี้
สนุกไหม
อ่ะเกลออกก่อนนะ
หนึ่งเนอะหนึ่งเนยเนอะหนึ่งเนยเนยเนอะหนึ่งเนย หนึ่งเนอะหนึ่งเนยเนอะหนึ่งเนยหนึ่งเนอะหนึ่งเนย เออ ในวิดีโออ่ะ หนึ่งเนอะหนึ่งเนยเนอะหนึ่งเนยเนยเนอะหนึ่งหนึ่ง